เอา พระ
แล้ววันนี้ Treasure Hunters นักล่าสมบัติคุณเอ็ดดี้และคุณสตีเฟนพาเพื่อนๆมาล่าสมบัติกันที่แม่น้ำแควหนุมานเช่นเดิมครับ พื้นที่ตรงนี้ในอดีตเคยเป็นท่าเรือมาก่อนครับ โอ้โห คุณสตีฟยังลงไปไม่ถึงแม่น้ำแควนะครับล้มเอาซะแล้วกางเกงในมือสองนี่ซื้อมาใหม่แทบขาดกันเลยทีเดียว เอาละครับ และตรงนี้จะเจอโลหะมีค่าหรือไม่ไปลุ้นไปชมกันเลยครับ
อันนี้น่าจะเหรียญบาทครับ ลอง 20 กว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่เหรียญบาทครับ เหรียญ ในหลวงร9ครับ เหรียญ5 สตางค์ครับปี น่าจะปี 2500 ตรงนี้น่าจะเป็นโซนคนมานั่งเล่นกันสมัยก่อนฮะ ตอนหน้าแล้ง เพราะว่าสภาพ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ครับเป็นแม่น้ำ20 กว่า น่าจะเหรียญบาทครับ ว้าว เหรียญรอบ8อีกแล้วไม่ใช่เหรียญบาทครับเป็นเหรียญเล็ก รอบ8นี่ค่อนข้างเลือนนะเพราะเป็นเนื้อดีบุก สวยงามครับ สุดยอด
นี้น่ากลัวว่ะพี่ ปูมัดรวมกันมา
เอ้า พระ เฮ้ยไม่ใช่ครับ สร้างชาติ
เป็นเหรียญที่อีกฝั่งหนึ่งมีบล็อกเขียนว่าสร้างชาติครับและอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับเหรียญนี้แน่นอนว่าสร้างไม่ต่ำกว่าปี
สวยงาม ยอดเลยครับ
2475 แน่นอนครับ และมาต่อกันที่โลหะที่ต้องสงสัยชิ้นนี้เลยครับพอดีว่าคุณเอ็ดดี้ และเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับมือคุณเอ็ดดี้ดันไปพลาดกด mute เสียงจากกล้องครับทำให้ไม่มีเสียง record ลงไปในกล้องครับ และโลหะที่ต้องสงสัยชิ้นนี้จะเป็นโลหะอะไรและเป็นโลหะมีค่าหรือไม่อีกสักครู่รู้แน่นอนครับ ส่วนมากพื้นที่ที่เราเดินตามหาโลหะนั้นจะเป็นพื้นที่ที่เป็นหินกรวดและก็เป็นดินแข็งเป็นต้นครับเพราะว่าโลหะนั้นจะอยู่พื้นผิวดินเลยครับอยู่ไม่ลึกครับถ้าอยู่ในดินก็ไม่ลึกมากครับแต่ถ้าอยู่ในทรายนั้นโอ้โหเอายากมากๆเลยครับเราจึงสำรวจในพื้นที่ที่เป็นดินแข็งหรือเป็นหินกรวดซะมากกว่าครับพื้นที่ในละแวกนี้จะเจอโลหะที่ค่อนข้างอยู่ผิวดินมากมายเลยครับ เอาละครับและคุณเอ็ดดี้ก็เจอเหรียญสตางค์รูเป็นเหรียญลายกนกแข้งสิงห์ผลิตขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 8 ครับ และเหรียญนี้ก็คือเหรียญ1สตางค์รูตันครับซึ่งเป็นเหรียญแรกที่เราเคยเจอกันเลยครับเป็นเหรียญลายกนกแข้งสิงห์ผลิตขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 8 ครับ
นี่ครับเป็นเหรียญสตังรูไม่ใช่รูดิฮะเป็นลายกระหนกแข้งสิงแต่ว่าเป็นมันตันครับ เหรียญเล็กๆ1สตังค์ครับ สวยงาม ว้าว เหรียญรูอีกแล้วสมัยรอบ8เหรียญนี้เหรียญเล็กครับสภาพสวยอยู่เลย5 สตางค์ครับเนื้อดีบุก ค่าเท่าเดิมนะครับ50 กว่า น่าจะเป็นเหรียญสตังค์รูอีกแล้วครับ นี่ไงไม่พลาด ไม่พลาดครับเพื่อนๆ เหรียญตังรู5 สตางค์ครับ สมัยร.8 ลายกนกแข้งสิงครับ ยอด สวยงาม นี่ไง เหรียญร.8ครับ25 สตางค์ปี2489ครับสวยงาม ครุฑ คมอยู่เลยครับ เหรียญ โอ้โหเยี่ยมเลย เหรียญบาทในหลวงร.9ครับ ชามแตกสมัยก่อนนะ สวยงามเลย นี่ครับเพื่อนๆหลุมนี้ผมได้ไป4 เหรียญแล้วนะแต่เมื่อกี้ลืมกด record กล้อง ยังเหลืออยู่เลยอ่ะ เขียวมาเลยฮะ เหรียญ10นี่ครับ 10 บาท สุดยอด ได้ประมาณ5 เหรียญนะหลุมเดียว เอาละครับเพื่อนๆครับแล้ววันนี้ Treasure Hunters นักล่าสมบัติผมบอกได้เลยว่าผมเจอ
ครับผม เต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือ 2มือ
นี่ผมเจอไหนผมเจอไหนครับ
ของคุณน่ะคุณผมเห็นมีหอกกันเดียว
อ้าวหอกอันเดียวแต่ว่า
นี่ ปลายหอก
ความโบราณของผม
น่าจะอยู่ยุคเหล็ก
โหดจริงแล้วที่คุณเอเจเจอ
ยุคเหล็ก คล้ายผมว่าคล้ายๆพวกไส้ระฆังป่ะ
ไม่ดู ลูกระฆัง อืม
ใช่ไหมไม่น่าใช่
รู้อะไร
มันเป็นคล้ายๆระฆังแต่มันตันน่ะคุณลองหันฝั่งมันตัน
เก็บกลับไปก่อน
เห็นไหมตันหมดเลย
ครับแต่เนี้ยของแท้แน่นอน
ปลายหอกโอเคแล้วก็มาดูเหรียญที่ผมเจอบ้างนะ
โอ้โห
มันที่แรกนึกว่าเหรียญพระตกใจเลยอันนี้มันเป็น
เหรียญที่ระลึก
เหรียญที่ระลึกไอ้สร้างชาติน่าจะยุคที่
2475อะไรนะ
2475ตอนที่มีรัฐธรรมนูญ
ชัวประมาณนั้น
ครับ นี่เป็นอันนี้แล้วก็โอ้โห เอาจริงเลยนะผมเจอแบบ เหรียญบาทเหรียญอะไรเนี่ยโอ้โหนี่สวยงามนี่เหรียญ50 สตางค์ตาครุฑในหลวงร8
หายากมากเหมือนกันนะ
หายากเหมือนกันนี่แล้วก็อันนี้แบบ สตางค์แบบยุคร8ที่เป็น
แบบ
ไม่มีรูแบบตัน
เพี้ยนๆอย่างนี้น่าจะแพงนะผมว่าหลายแสนนะ
มันมีทำอยู่แบบไม่มีรูแต่ว่าเราในเป็นเหรียญแรกที่เราเคยเจอกัน
อ๋อเหรอ เกือบรวยแล้วเชียว
แล้วก็โอ้โหเต็มไปหมดเลยกุญแจโหสตังค์ ลายกระหนกสตังค์รูเนื้อดีบุกลายกระหนกเราเจอมาก
นี่มันคือช้อนแน่เลย
นี่คือช้อนที่มันหักนะฮะ เนี่ยเหรียญร8เต็มไปหมดเลยโอ้โหแล้วนี่อีก โอ้ผมเจอแบบ ผมเจอจนเหนื่อยผมถ่ายไม่ไหวอ่ะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้
โอเค
Treasure Hunter นักล่าสมบัติเราก็สนุกสนานกับการล่าสมบัติมากเลยนะฮะ
เอา
แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะผม
ครับผม
แล้วสัปดาห์หน้าพวกผมจะพาเพื่อนๆไปล่าสมบัติที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้ววันนี้พวกผมสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องดูเดือดแน่เลยรอบหน้า
แน่นอน
ครับ
ต้องได้ทอง
ถูกข้าว
ลุย
รอมานานแล้ว
ลุย ลุย
และวันนี้ถือว่าภารกิจ Treasure Hunters นักล่าสมบัติของพวกเราประสบผลสำเร็จไปอย่างดีครับที่เจอเหรียญสร้างชาติอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกับใบหอกโบราณและวัตถุคล้ายกระดิ่งและเจอเหรียญสตังรูสมัยรัชกาลที่ 8 และเหรียญครุฑดีบุกร8และเหรียญอื่นๆอีกมากมายและสัปดาห์หน้าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปล่าสมบัติกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปและวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ Treasure Hunters นักล่าสมบัติ นักล่าสมบัติ สนับสนุนการล่าโดย Nokta Makro Detection Technologies Dive Portable Lungs อุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาจากสหรัฐอเมริกา ผลิตภัณฑ์หลอดไม้ไผ่ The Organic โทร 0852107306 สั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะและอุปกรณ์ดำน้ำแบบพกพาโทร 08-8004-7105 Line ID Eddykimy